มีโรคถึง3โรคที่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณซันนี่ยูโฟเสียชีวิต ลองมาฟังกันดูนะครับว่าทั้ง3โรคนี้มีอะไรบ้างและทำให้เสียชีวิตได้อย่างไร สวัสดีครับทุกท่าน หมอเกมจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับวันนี้ก็กลับมาในเรื่องของคนดังกับโรคนะครับ คนดังกับโรคในวันนี้ก็เป็นเรื่องของคุณซันนี่ยูโฟนะครับที่ ได้เสียชีวิตไป เมื่อวานนี้เองนะครับนะ คุณซันนี่ยูโฟเนี่ย เสียชีวิตจากสาเหตุอะไรนะครับโดยหมอเนี่ยจะนำเรื่องราวของคุณซันนี่ยูโฟที่ไปคุยในรายการคุยแซบนะครับ รวมผสมกับ เนื้อหาของข่าวที่ออกมาภายใน 1-2 วันนี้นะครับนะแล้วเราก็มาไล่เรียงกันว่าคุณซันนี่ยูโฟเนี่ยป่วยเป็นโรคอะไรบ้างนะครับนะและ โรคไหนที่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณซันนี่เนี่ยเสียชีวิตนะครับนะ เริ่มก่อนเลยก็คือว่า เกิดเหตุเมื่อวานก็คือว่าคุณซันนี่ยูโฟเนี่ย เขาป่วยเรื้อรังด้วยโรคไทรอยด์เป็นพิษมานานนะครับแล้วก็ร่างกายซูบผอมกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงนิติบุคคลเนี่ยก็คอยดูแลอยู่ตลอดโดยคุณซันนี่เนี่ยก็จะสั่งอาหารจากเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ให้มาส่งที่ คอนโดเนาะและนิติก็เอา อาหารมาให้ที่ห้องนะครับโดยที่คุณซันนี่เนี่ย ไม่ได้ออกจากห้องมาเป็นระยะเวลาหลายวันแล้วนะครับนะ ปรากฏว่าในวันที่เกิดเหตุเนี่ย ทางนิติเนี่ยเขาก็ไปดูแลตามปกติก็เห็นสภาพคุณซันนี่แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่ไหวแล้วจะต้องพาไปโรงพยาบาลหรือแนะนำให้คุณซันนี่ไปโรงพยาบาล ถึงขนาดที่ว่าต้องตามตำรวจมาคุยกับคุณซันนี่นั่นแสดงว่า นิติคงคุยแล้วและคุณซันนี่ไม่ยอมแต่นิติเห็นแล้วว่าไม่ไหว ตำรวจก็มาถึงที่คอนโดตำรวจมาถึงเสร็จก็ เกลี้ยกล่อมคุณซันนี่ให้ไปโรงพยาบาลคุณซันนี่ก็โอเค ตำรวจก็ตามศูนย์นเรนทรนะครับให้ส่งรถมารับปรากฏว่าในระหว่างที่รอรถคุณซันนี่ก็ มีอาการ ช็อกไปนะครับนะก็ต้องทำการ CPR กู้ชีพอยู่ประมาณ15นาทีแล้วก็เสียชีวิตนะครับนะ โดยเพื่อนของคุณซันนี่ก็คือคุณนิกยูโฟเนี่ยก็ ให้ข่าวว่าเนี่ยเพิ่งมารู้ว่าคุณซันนี่เนี่ยนอกจากป่วยเป็นโรคของไทรอยด์เป็นพิษแล้วเนี่ยยังป่วยเป็นเรื่องของมะเร็งช่วงท้องด้วยใช้คำว่าช่วงท้องด้วยนะครับนะแสดงว่าตอนนี้คุณซันนี่เนี่ย มี2โรคแล้วคือไทรอยด์เป็นพิษนะครับและ มะเร็งที่ช่วงท้องเพราะมะเร็งที่ช่วงท้องเนี่ย ได้ข้อมูลมาจากนิติที่คอยดูแลอยู่เนี่ยแหละนะครับนะ คราวนี้ ข้อมูลที่เห็นเนี่ยเป็นข้อมูลที่ จากรายการคุยแซบนะครับก็คือว่าคุณซันนี่เนี่ย ได้ไปออกรายการคุยแซบเมื่อประมาณปี 63 2 ปีที่แล้วนะครับโดยเล่าเรื่องสุขภาพของตัวเองก็คือว่า เขาบอกว่า เขาป่วยเป็นไทรอยด์แล้วก็เนื้องอกในถุงน้ำดี แต่ถ้าใครได้ไปย้อนฟังนะมันมี YouTube อยู่ก็คือว่า ย้อนกลับไปเนี่ยก่อนหน้านี้คุณซันนี่เนี่ย เป็นเบาหวานมาตั้งแต่ต้นแล้ว คุณซันนี่เนี่ยเป็นคนสูงใหญ่นะน้ำหนักตัวเยอะน้ำหนักประมาณ100กว่ากิโลนะครับนะแล้วก็เป็นเบาหวาน เขามีอาการคือตอนแรกเขาไปที่ออสเตรเลียตั้งใจจะไปเที่ยวนะครับนะปรากฏว่าระหว่างที่ไปอยู่ออสเตรเลียเนี่ยมีอาการปวดท้อง ก็จะไปคุยจะไปหาหมออะไรก็ลำบากก็เลยเดินทางกลับมาที่ไทย ที่ประเทศไทยก็ทำการอัลตราซาวด์ช่องท้องปรากฏว่าสงสัยว่าเป็นเนื้องอกในถุงน้ำดีนะครับนะ ตอนนั้นเนี่ยคุณซันนี่ได้ถามหมอว่า มีโอกาสเป็นมะเร็งกี่เปอร์เซ็นต์หมอบอกว่า 80% เป็นมะเร็งนะครับนะแต่ถ้าฟังใน เรื่องราวของที่คุณซันนี่เล่าในรายการคุยแซ่บก็คือว่า ระหว่างที่คุณซันนี่ตัดสินใจว่า จะไปผ่าตัดหรือไม่ไปผ่าตัดดีเพราะว่าตัวเองเนี่ยอันที่หนึ่งนะเป็นเบาหวานอันที่สอง สงสัยเนื้องอกที่ถุงน้ำดี กำลังตัดสินใจว่าจะผ่าตัดหรือเปล่าพอไปโรงพยาบาลเกิดเป็นลม วูบไปนะครับนะพอเป็นลมวูบไปเกิดอะไรขึ้นหมอก็จับตรวจเลือด ปรากฏว่ามีค่าไทรอยด์สูงกลายเป็นว่าตอนนั้นเนี่ยคุณซันนี่ถึงได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีภาวะไทรอยด์สูงหรือภาวะไทรอยด์เป็นพิษร่วมด้วย ดังนั้นเลยได้ข้อสรุป อย่างนี้ว่า คุณซันนี่เนี่ย ป่วยอยู่เป็น3โรคโดยเริ่มจากเบาหวานก่อนนะครับตามมาด้วยมีอาการปวดท้องหมอสงสัยว่าเป็นเนื้องอกในถุงน้ำดี และ3ในระหว่างที่จะตัดสินใจกำลังจะผ่าตัดหรือไม่ผ่าตัด ปรากฏตรวจพบว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษ นะครับนะ คุณซันนี่ พอตรวจพบว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษ การที่ตัดสินใจที่จะไปผ่าตัดก็เหมือนกับ คล้ายๆว่าล้มเลิกไปเลยไม่ได้คิดตัดสินใจผ่าตัดมารักษาไทรอยด์เป็นพิษก่อนนะครับคุณซันนี่ก็ เขาเรียกว่าควบคุมอาหารด้วยกินยารักษาไทรอยด์เป็นพิษด้วย ปรากฏว่าน้ำหนักตัวลดลง100จาก100กิโลเหลือ70กิโล ตรงนี้น่าคิดคืออะไรน่าคิดเพราะว่า คุณซันนี่มีความคิดว่าเป็นเพราะคุณซันนี่ ควบคุมอาหาร แล้วพอคุณซันนี่ไปตรวจช่องท้องอีกทีหนึ่งอัลตราซาวด์ช่องท้องอีกทีหนึ่ง หมอบอกว่าเอ๊ะมันหดหายไปไหนไม่รู้หาไม่เจอ ตอนนั้นคุณซันนี่ก็เลยคิดว่า เฮ้ย ตัวเองเนี่ย หายจากการที่เป็น เนื้องอกแล้วหรือเปล่านะครับนะเรามาดูตรงนี้นะฮะที่เขียนว่า ซันนี่ยูโฟฝ่ามรสุมชีวิตหายป่วยไทรอยด์และเนื้อลายุบนั่นก็เป็นภาพแกที่แกเหมือนกับควบคุมอาหารและออกกำลังกาย แต่ การที่คนเราน้ำหนักตัวลดลง30กิโลเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องปกติ คือบางทีมันอาจจะเกิดจากการที่เรา รับประทานอาหารไม่ได้หรืออาจจะเกิดจากเรื่องของเนื้องอกก็ได้ แต่มันก็มีข้อคิดว่าเอ๊ะแล้วทำไมหมอตรวจอีกครั้งหนึ่งและไม่เจอเรื่องเนื้องอกแล้วก็เลยทำให้คุณซันนี่คิดว่าเฮ้ยมันหายไปแล้วเนื้องอกยุบไปแกไม่เป็นแล้ว นะครับนะ คราวนี้ใน3โรคนี้อะไรเป็นเหตุที่ทำให้เสียชีวิตบ้าง อันเนี้ยภาพของไทรอยด์คือจริงๆไทรอยด์เนี่ย มันสามารถรักษาให้หายได้นะโดยปกติวิธีการรักษาไทรอยด์มีอยู่3วิธี คนที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษเนี่ย step ที่1หมอเขามักจะให้ ยาเขาเรียกว่าต้าน ระดับฮอร์โมนไทรอยด์นะครับนะ ยาต้านระดับฮอร์โมนไทรอยด์หรือไปลดระดับฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ย มันทำให้อย่างที่บอกว่า ร่างกายกลับมาเป็นปกติแต่มันจะต้องกินยาต่อเนื่องกันอย่างน้อย ปีครึ่งถึง2ปี ที่สำคัญก็คือว่าโอกาสกลับมาเป็นซ้ำเนี่ย 50-50 นั่นหมายความว่าการกินยาเนี่ยแค่บรรเทาอาการในระดับหนึ่ง ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือการกลืนแร่ทุกคนลงรู้จักแล้วการกลืนแร่ก็คือการกลืนสารทึบสารรังสีก็แล้วกันไอโอดีน131กลืนไปเนี่ยเพื่อให้ไปทำลายตัวไทรอยด์ นะครับพอไทรอยด์ต่อมไทรอยด์ถูกทำลายโดยสารทึบแสงหรือสารรังสีปุ๊บเนี่ย มันก็เลยทำให้ ไม่สามารถผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ได้ซึ่งโอกาสหายขาดเนี่ยประมาณ 90% แต่ข้อเสียของมันก็คือว่า บางทีเนี่ยไอสารรังสีมันไปทำลายต่อมไทรอยด์เกือบทั้งหมด 100% ทำให้เกิดภาวะพร่องฮอร์โมนไทรอยด์คือ แทนที่จะมีเกินกลายเป็นขาดไปเลยเพราะว่า ต่อมไทรอยด์ไม่สามารถผลิตไทรอยด์ฮอร์โมนได้อีกต่อไปก็ต้องมากินไทรอยด์ทดแทนนะครับนะ แต่พวกนี้เหมาะพวกที่กลืนแร่เหมาะกับในพวกไหนเหมาะกับพวกที่อายุเยอะแล้วตรวจพบตอนอายุ 40-50 เขามักจะแนะนำให้กลืนแร่เพราะ คนไข้ที่อายุเยอะๆเนี่ย ร่างกายมักจะทนกับระดับฮอร์โมนไทรอยด์ที่สูงขึ้นไม่ไหว ไทรอยด์เนี่ยมันทำให้อะไรมันเพิ่มเขาเรียกว่า ระบบเผาผลาญในร่างกายเนาะสิ่งแรกที่มันทำเลยก็คือไปเพิ่ม อัตราการเต้นของหัวใจคนที่เป็นไทรอยด์เนี่ยจะรู้ว่า ใจจะสั่นหัวใจเต้นเร็วเหงื่อออกง่ายนะครับนะน้ำหนักตัวลด พวกเนี้ย ในถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าสูงอายุแล้ว หัวใจต้องมาเต้นเร็วเต้นกว่า100กว่าครั้ง130ครั้งเขาก็จะมักบอกว่าเอ้ยกลืนแร่ไปเลยดีกว่าแทนที่จะต้องมานั่งกินยา ทดแทน ส่วนการผ่าตัดนี่คือ เป็นทางเลือกสุดท้ายนะสำหรับไทรอยด์เป็นพิษนะนั่นคือหมายความว่ามีก้อนโตขึ้น หรือสงสัยว่าเอ๊ะ ก้อนที่โตขึ้นที่ต่อมไทรอยด์นั้นเป็นมะเร็งหรือเปล่าเขาถึงจะส่งไปให้หมอผ่าตัด คราวนี้คนที่เป็นไทรอยด์โดยปกติเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะไปพบหมออยู่3สาขา <laughs> อันนี้พูดให้ฟังนะ ถ้าสมมุติว่ามีอาการใจสั่นเหงื่อออกง่าย อาการพวกนี้มักจะนำเราไปพบกับอายุรแพทย์ อายุรแพทย์ต่อมไร้ท่อจะเป็นคนรักษาภาษาแพทย์เขาเรียกว่าหมอ endocrine นะครับนั่นเป็นคนรักษาแต่ถ้าสมมติว่ามันมาด้วยก้อนหรือ กลืนน้ำลายเห็นก้อนโตขึ้น นั่นจะพาเราไปหาหมออีก2สาขาคือ หมอศัลยแพทย์ นะหรือ หมอหูคอจมูก ซึ่งหมอสองหมอนี้มักจะ เขาเรียกว่าไงเชี่ยวชาญในเรื่องของการผ่าตัดเข้าใจไหม <laughs> เพราะนั้นอย่างที่บอกว่า เวลาไปหาหมอเนี่ยเข้าช่องให้ถูกนะ เข้าใจไหม <laughs> อ่ะต่อไป คราวนี้ ภาวะไทรอยด์เขาเรียกว่าไงไทรอยด์เป็นพิษหรือระดับไทรอยด์ฮอร์โมนสูงหรือไฮเปอร์ไทรอยด์เนี่ย มันสามารถรักษาให้หายขาดได้นะ อย่างที่บอก ถ้าคุณกลืนแร่ตั้งแต่ต้น ก็หายนะ นึกออกไหมอาจจะกลายเป็นภาวะพร่องฮอร์โมนไทรอยด์ก็ได้ แต่อะไรก็แล้วแต่ทำให้ เขาเรียกว่า คุณซันนี่เนี่ยไม่ได้รับการรักษาหรือคุณซันนี่อาจจะรักษาโดยเลือกรักษาโดยการรับประทานยาจริงๆคุณซันนี่ก็อายุ50แล้วเนาะ คราวนี้เนี่ย ถ้าเกิดเป็นไทรอยด์อยู่เป็นภาวะไทรอยด์ฮอร์โมนสูงอยู่เนี่ย มันอาจจะมีสาเหตุบางสาเหตุไปกระตุ้นภาวะไทรอยด์เป็นพิษให้เกิดภาวะที่เรียกว่า thyroid storm พายุไทรอยด์คือ สาเหตุบางสาเหตุที่ไปทำให้ต่อมไทรอยด์เนี่ย ทำงานหนักขึ้นผลิตไทรอยด์ฮอร์โมนสูงขึ้นเช่นอะไรการติดเชื้อ ที่เขาบอกว่าตอนที่เข้าไปหาคุณซันนี่เนี่ย สภาพห้องเนี่ยค่อนข้างรก แล้วก็มีมูลอุจจาระของสัตว์ที่เลี้ยงอยู่ หรือ ระดับน้ำตาลในเลือดที่เปลี่ยนแปลงไปเห็นไหมคุณซันนี่แกเป็นเบาหวานใช่ไหม คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยระดับน้ำตาลในเลือดจะ ผิดปกติ ระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงผิดปกติหรือต่ำผิดปกติก็ไปกระตุ้นภาวะให้เกิด thyroid storm ได้นะครับนะ หรืออีกอันหนึ่งก็คือ การขาดยา คือคุณซันนี่อาจจะไม่ได้รับประทานยาต่อเนื่องหรือเปล่าหรือขาดยาทำให้ไทรอยด์เป็นพิษถูกพัฒนาเป็น thyroid storm และ thyroid storm เนี่ยทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้เพราะหัวใจทำงานหนักและระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวนะครับนะอ่ะ อันนี้เรื่องของเบาหวานบ้าง เบาหวานโดยปกติก็คือรักษาโดยการคุมอาหารทานยาและฉีดอินซูลิน คุณซันนี่ก่อนหน้านี้บอกว่าเอ้ยเขาคุมอาหารแต่อย่างที่บอกว่าการที่น้ำหนักตัวคุณซันนี่ลดมันมีหลายเหตุหลายปัจจัย สาเหตุจากไทรอยด์ฮอร์โมนที่สูงก็ทำให้น้ำหนักตัวลดได้ และที่สำคัญเนี่ยภาวะไทรอยด์ฮอร์โมนที่สูงอาจจะไปทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำก็ได้จนคุณซันนี่คิดว่า เบาหวานแกคุมได้แล้วเข้าใจไหมแต่จริงๆแล้วมันถูกคุมด้วย ภาวะฮอร์โมนไทรอยด์ที่สูง นะครับนะอ่ะทำให้เกิดอะไรได้บ้างถ้าเกิดภาวะ อย่างที่บอกว่า ไทรอยด์ฮอร์โมนที่สูงมันก็ไปทำให้ร่างกายเผาผลาญใช่ไหมเพิ่มเมตาบอลิซึมระดับน้ำตาลในเลือดอาจจะต่ำมากจนทำให้เสียชีวิตก็ได้ โดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวานนึกออกไหมครับนะ สอง ถ้าคนที่เป็นเบาหวานมากๆนะครับถ้าคุมเบาหวานไม่ดีหรือขาดยา ระดับน้ำตาลในเลือดมันสูงขึ้นได้อย่างสมมติคุณกินเข้าไปเนี่ย อินซูลินไม่สามารถนำน้ำตาลเก็บเข้าเซลล์ได้ เพราะมันดื้อต่ออินซูลินนะคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยคือดื้อต่ออินซูลินทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดมันสูง และมันสูงผิดปกติ ก็ทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า hyperosmolar syndrome ได้นะ hyperglycemic hyperosmolar syndrome ได้ เกิดภาวะช็อกจากน้ำตาลในเลือดสูงก็ได้ อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เสียชีวิตได้ และสุดท้ายก็คือ ที่บอกว่าเป็นเรื่องของมะเร็งช่องท้อง ที่คุณซันนี่เคยกลับไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าเอ๊ะหาไม่เจอแล้ว และหายไปแล้ว บอกว่าเนื้องอกยุบไป เขาอาจจะเป็นเนื้องอกที่เป็น ที่ถุงน้ำดี และไม่ได้รับการรักษาหรือเปล่า และมันแพร่กระจายไปทั่วช่องท้องแล้ว จากตอนนู้นที่เข้าใจผิดว่ามันหายไปแล้ว และแน่นอนว่าถ้าเป็น เนื้องอกหรือมะเร็งของถุงน้ำดีและกระจายไปในช่องท้องแล้ว โอกาสที่จะรอดชีวิตก็ค่อนข้างน้อยนะครับนะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าหลายเหตุหลายปัจจัยนะครับนะที่ทำให้คุณซันนี่เนี่ยเสียชีวิต แต่มันเป็นเหตุที่ต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆ มาถึงข้อสรุปว่าโดยส่วนตัวหมอคิดอย่างไรว่าสาเหตุการเสียชีวิตของคุณซันนี่เนี่ยเกิดจากอะไรนะครับนะ หมอขอพูดแบบนี้ก็แล้วกันก็คือว่าถ้าคุณซันนี่เนี่ย เริ่มป่วยเป็นเนื้องอกและไม่ได้รับการรักษา ทำให้เนื้องอกหรือมะเร็งเนี่ยกระจายเต็มช่องท้องเนี่ยแน่นอนว่า มันทำให้คุณซันนี่เนี่ยรับประทานอาหารไม่ได้ เมื่อคุณซันนี่รับประทานอาหารไม่ได้ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณซันนี่เนี่ยจะต่ำลง ประกอบกับคุณซันนี่เนี่ยมีภาวะไทรอยด์เป็นพิษ ที่อาจจะไม่ได้รับยาต่อเนื่องนะครับนะภาวะไทรอยด์เป็นพิษยิ่งทำให้ ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันต่ำลงไปอีกเพราะมันเพิ่มอัตราการเผาผลาญ และเมื่อระดับน้ำตาลในเลือดต่ำลงไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันไปกระตุ้นภาวะไทรอยด์เป็นพิษให้กลายเป็นภาวะที่ชื่อว่า thyroid storm หรือพายุของฮอร์โมนไทรอยด์ในร่างกาย ทำให้ระบบหัวใจและระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวนะครับ นี่คือข้อสรุปที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นนะครับ สาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ฝากกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอในคลิปถัดๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ